อ่ะ
เอาเลย
เอาเลยไหม
เอาสิเอาสิ
ไอ้เรื่องเงินเรื่องทองมันไม่เข้าใครออกใครคุณผู้ชมค่ะเรื่องดวงของปีหน้าเป็นยังไงบ้างเอางี้ดีกว่ามาฟังจากคนนี้เลย
ดีค่ะ
อาจารย์ทศพรศรีตุลาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ช้างค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ใช่
เขาผายมือมาตรงนี้
ช้างต้องเปลี่ยนอาชีพ
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวฉันให้ยืนใกล้ แหม
แหมนานๆจะ
กลัวจะไม่ได้ยืนใกล้รถเมล์
เขาจะให้มาคุยกันเรื่องชงไม่ชงเดือดร้อนกันทุกหย่อมย่ามากเลยอ่ะเข้าเรื่องเลย
เผาหลอกเผาจริงอะไรเงี้ยยังไงเนี่ยไม่เอาแล้วนะ
ปีนี้ใครชงใครไม่ชงมั้ง
อันนี้เป็นความเชื่อในแบบจีนชงเนี่ยจริงๆมันคือการปะทะเปลี่ยนแปลงแรงขึ้นนั่นคือชงครับมาเริ่มกันนะครับก็ต้องบอกว่าปีมะโรงเนี่ยในปีหน้าเนี่ยตามดวงนะเขาบอกเป็นปีที่ดวงเนี่ยก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด
อ้าว ก็ไม่
มาชงยังไงอ่ะ ปัญหาคือว่าคนเนี่ยบ้านเราพอคนได้ดีมากๆเนี่ย มันก็จะมีคนใส่ร้ายอิจฉานินทาแล้วเนี่ยใครที่เกิดในปีมะโรงเนี่ยสิ่งที่ต้องท่องไว้เลยคือว่าทำดีได้แต่ว่าอย่าเด่นมันจะกลายเป็นภัยกับตัวเอง
งานดีแต่ว่าระวังเด่นแล้วมีคนอิจฉาคนปีมะโรงงูใหญ่
นะครับไม่หนึ่งปีดีกว่า
ชงนะ
ไปนะครับ
ปีจอ
ในลักษณะของปีจอเนี่ยในดวงเนี่ยบอกว่าปีหน้าจะเป็นปีแห่งความขัดแย้ง นะครับแต่เนี้ยความขัดแย้งเนี่ยมันเกิดขึ้นหลากหลายรูปแบบนะครับบางคนเนี่ย ทะเลาะกับเพื่อนก็มี บางคนทะเลาะกับแฟนก็มีแต่บางคนเนี่ยขัดแย้งแรงขึ้นก็คืออาจจะเป็นเรื่องของคดีความการฟ้องร้องดังนั้นเนี่ยใครที่อยู่ในกลุ่มของตัวปีจอเองเนี่ยนะครับข้อควรระวังคือว่าอย่าไปแก้ปัญหาให้กับคนอื่นเยอะเกินไป คำว่าแก้ปัญหาให้คนอื่นเช่นไปเซ็นค้ำประกันให้คนอื่นไปเซ็นรับรองให้คนอื่นนะครับคือมันจะทำให้ส่งผลในเรื่องของความขัดแย้งเนี่ย เข้ามาสู่ตัวเราเป็นปัญหาจากชาวบ้าน
และต่อไปคือปีมะแม่
นะคือในหลักของดวงแบบจีนเนี่ยเขาบอกว่าชีวิตคนเนี่ย12 ปีเนี่ยมันจะมีการเริ่มต้นใหม่ครั้งหนึ่ง พอครบรอบปุ๊บมันเหมือนกับชีวิตก็จะมีเส้นทางใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับความไม่ถนัดความไม่คุ้นเคยจะเกิดขึ้นเป็นปีที่พอมันชงตัวเองอ่ะมันหมายถึงกับเขาเรียกว่ามีความหงุดหงิดใจที่มาจากตัวเองนั้นใครที่เกิดในปีมะแม่เองเนี่ยบางทีเวลามีปัญหาก็อย่าเพิ่งไปโทษใครนะให้กลับมาเริ่มต้นแก้ปัญหา
ที่ตัวเอง
ที่ตัวเราเองก่อนนะครับความหงุดหงิดความกลัวนะครับเพราะว่ามะแม่เนี่ยเหมือนกับเราเลี้ยวรถไปในทางที่เราไม่ถนัดไม่คุ้นเคยนะเราจะรู้สึกกังวลใจจะไปถูกไหมจะหลงทางหรือเปล่านะครับดังนั้นการศึกษาเตรียมตัว เป็นสิ่งที่สำคัญท่านประธานของปีหน้า
ประธาน
นะครับนี่เลยนะครับ
ปีฉลู
ปีฉลู
ลูกชายดิฉันเอง
นะครับนี่ก็
ไมเคิล
ถือว่าเป็นเจ้าภาพ
ยังไง
คือพอคนเป็นเจ้าภาพปุ๊บเนี่ยมันก็จะรวมเอาเรื่องของ3 ปีก่อนแล้วเนี่ยมาอยู่ในตัวเดียวกันนะก็เช่นความขัดแย้งของปีจอ
งานดีแต่มีคนอิจฉา
ถูกใจของมะแม่ถูกอิจฉาของปีรงนะครับก็เรียกว่า
มะโ
full option เลย
ทีนี้เรามาดูซิว่า
จะแก้ยังไง
ทั้งหมดที่ชงจะมีการแก้ไขยังไง
ครับผมว่าคงหนีไม่พ้นเรื่องของการทำบุญนะจริงๆต้องบอกท่านว่าคนที่ชงแล้วประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นเนี่ยมีเยอะมาก
อ้าว ซะงั้น
เพียงแต่ว่าเขาไม่ค่อยมาเล่าให้เราฟัง <laughs> คนที่ชงแล้วมีปัญหา ก็จะมาออกมาโวยวายกันเยอะถูกไหม นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราอยากเป็นในส่วนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยการเตรียมตัวผมว่าตั้งแต่ต้นปีแหละถ้าเกิดเราตั้งใจทำบุญคุณอยากจะไปไหว้พระในแบบจีนก็ได้ไหว้พระในแบบไทยก็ได้อะไรแบบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เหมือนกับเติมพลังที่ดีสำหรับคนที่ดวงแรงเนี่ยให้มีแรงก้าวต่อไปข้างหน้าได้มากยิ่งขึ้น
ไม่ต้องไปรอนะคุณผู้ชมในที่นี้หมายถึงว่าทุกคนรอก่อนเดี๋ยวค่อยไปทำเดี๋ยวนี้แล้วก็ได้ดีเดี๋ยวนี้
พูดถึงปีชงไปแล้วทีนี้มาดูแบบปีที่เฮงที่สุดมีไหมคะ
ต้องบอกว่าปีที่ เขาเรียกว่าดวงสมพงษ์นะครับกับปีมะแม่เนี่ยมีอยู่3ปีนะครับ2ปีแรกเนี่ยจะดวงใกล้เคียงกันนะครับก็คือคนที่เกิดในปีเถาะนะครับหรือปีกระต่าย นะครับแล้วก็คนที่เกิดในปีกุลนะครับหรือว่าปีหมูนะครับก็ถือว่าเป็น2ปีที่สมพงษ์นะครับส่วนปีที่ถือว่า ดีสุดเลยเฮงสุดเฮงสุดกับปีหน้าสมพงษ์ที่สุดกับปีหน้าก็คือคนที่เกิดในปีม้าหรือว่าปีมะเมีย นะครับหลายคนฟังบอกเฮ้ยปีม้าสบายเลยเว้ยงานการไม่ต้องทำแล้วนะครับ
รอโชค
ต้องบอกว่าคนดวงดีไม่ใช่คนสบายคนที่เราพูดว่าดวงดีอ่ะ มันคือคนที่ดวงเหมือนกับมีความรับผิดชอบมากขึ้นแต่ว่าทำอะไรแล้วเนี่ยโอกาสความสำเร็จก็จะมีเข้ามามากขึ้น
แต่ก็ต้องทำ
มีภาระหน้าที่รับผิดชอบเพียงแต่ว่าไม่ได้มีอุปสรรคอะไรเท่านั้นเองในการทำนี่ทำงานนะทำงานก็ทำไปงานใหม่เข้ามาเราก็ทำไปมันก็สำเร็จไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของ3ปีใช่ไหม3ปีนะคะอ่ะพอพูดเรื่องปากเรื่องท้องแล้วอยากจะหาอะไรกินให้อาจารย์ช้าง
มารายการนี้เนี่ย
ลืมให้พูดอยู่ตั้งนาน
แล้วก็ยังงงว่ารายการนี้เขาไม่ให้แขกรับเชิญนั่งกันหรือไงนะครับของกินก็ไม่มี
เดี๋ยวให้กินเรามีแม่ค้าตัวจริงมาพูดคุยด้วยนะคะเมี่ยงอมราค่ะ สบายจังคะ เมี่ยงขายดีไหมคะ
ขายดีค่ะ
วันนี้เอาเมี่ยงมาไหมคะ
เอามา
สบายใจได้
จะมาฝากท้องในรายการเนี่ยนะวันนี้
พี่ติ๋ว
ทุกคนยังจำพี่ติ๋วได้นะคะเป็นเมี่ยงโบราณค่ะก็บอกว่าไม่มีหน้าร้านต้องบอกก่อนถ้าอยากจะรับประทานต้องโทรสั่งเพียงอย่างเดียวปี57ที่ผ่านมาเป็นยังไงคะออเดอร์เรา
ก็ยอดขายดีค่ะ
เกิดปีอะไรฮะช่วงฉลูขาลเถาะ
ค่ะ
ของพี่ติ๋วปีอะไรคะ
ปีจอค่ะ
ปีจอ
ปีจอ
นั่งฟังอยู่เลย
ปีจอปี57ขายดีแล้วใช่ไหมปีนี้ขายดีปีหน้าชงพี่ติ๋วจะหั่นมะพร้าวเป็น อย่างนี้เลยมะพร้าวหั่นมือโตเลย
ดีดีแต่ว่า
มะพร้าวเหรอนะ
หั่นเยอะหั่นเยอะมันหั่นเยอะมันหั่นเยอะ
ก่อนที่อาจารย์ช้างจะเป็นลม มาทวงถามนะงั้นเราเรียกมาแล้วกันเพราะอร่อยมาก
เชิญค่ะ
โอ้ อุ้ยขนมอันนี้
โอ้โหอยากให้อาจารย์ช้างได้ลองชิมอร่อยที่สุดในโลก
อ๋อแล้ว
เป็นไงล่ะ
นี่
อาจารย์ช้างเป็นไงคะ ชอบไหมคะ
ชอบมากพี่ติ๋วออกจากไทยรัฐเลยดีกว่า
ปีชง
ให้เปลี่ยนแปลง
ปีชงด้วย
แปลงพอมาขายนี่อย่างเดียวเลยรวยแน่นอน
บอกว่าปีจอเนี่ยคนรอบข้างจะเอาเรื่องมาให้
นี่แหละ
อาจารย์นะคะ
อยู่ข้างๆเลย
พี่ติ๋วแต่บอกได้เลยนะว่าพี่ติ๋วขายดีแน่ๆปีหน้าขายดีกว่าปี57แน่นอน แต่แค่ให้เสริมทัพดีๆเอาให้แข็งแรงเท่านั้นเอง
ขอบคุณทุกคำ
พี่ติ๋วนี่ต้องบอกก่อน
ตังที่หลัง
เมี่ยงเนี่ยมาก่อนอาจารย์ช้างขนมหวานตามมาอันนี้เพิ่งมาหลังๆเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีวิชาความรู้เรื่องทำขนมหวานอร่อยอยู่แล้ว
บ้านสามี
กะทิ
บ้านสามีพี่เขาจะทำขนมอร่อยโดยเฉพาะพี่สาวสามีค่ะ
แต่ไม่เคยได้เอามาทำขาย
ของแคงแล้วก็บัวลอยเผือก
นี่บัวลอยเผือก
ค่ะ
หนูกิน2 กล่องเลยมีวันหนึ่ง
เพราะว่าใช้มะพร้าวอ่อน
ยัง เดี๋ยวก่อนมันผิดธรรมชาติหยุด ไม่ให้กินแล้ว
ทำไมฮะ
เพราะว่าเราจะให้คุณพูดถึงเรื่องดวงของปีหน้าของทั้ง12 ราศีเข้าราศีแล้วนะ
โอ้